กูรักเพื่อนไง
รักเพื่อน
เออ ถ้ามึงรักกูมึงไม่ควรปิดประตูใส่กูนะ
ตายเอ้าเหรอ
คนรู้แต่
อะไร
ดาวเจ็ดร้อยพี่ดาวเจ็ดร้อยดาว
เริ่มแล้วนี่
อะไร
เจ็ดร้อย
นี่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 
ทำไมมึงตายลึกลัก
นี่นี่นี่ นี่
เฮ้ย
นี่นี่ เริ่มนี่นี่นี่
ดาวไหนก็ได้แบบ
ทำไมตามมึงลึกลักอ่ะ
นี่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 
เรียบร้อยดาวเจ็ดร้อยพี่
ฮะ
พอแล้ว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 เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายพอพอพอเพราะฉะนั้นก็ต่อยแม่งที่สักที
เสีย ต่อยแม่กูทำไมแม่กูอยู่บ้าน
แบบใส่นานนะ
คอสมายังอ่ะ
ไม่รู้แฮะ
ไอ้คอสมาเหรออย่างเงียบดิ คู่หูคู่หูคู่หา
ดื่มกันอีกแก้วหนึ่งจะได้ลืม
เอ้า ไอ้ไหม ไม่รู้กูไม่เคยฟังกูมั่วกูมั่ว
เอา แล้วแปลงลาเป็นมาป้า
อะไรวะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
นี่เทศเปิด
ฮะ
เฮ้ยหุ่นยนต์หุ่นยนต์
มาเร็วกันไปแล้วเนี่ย อะไรพี่
มันมามันมา
ไอตัววิ่งเลย
ฉลามเกิดฉลามเกิดไอ้ปลาฉลามเกิด
เฮ้ยข้างหลังกูหรือเปล่า
ปลาฉลามเกิด เตรียมหมัดเตรียมหมัดเตรียมหมัด
ต่อยมัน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 
เตรียมหมัด หาตัวดิ นี่ไงนี่ไงตรงกูตรงกูต่อยเลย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 เอื้อ
เอา กูจะแปลงร่างเป็นหมาป่าจะได้
เฮียเอ้ย
ตาย
ตายสองเลยตัวเดียวเฮีย
ตายสองเหรอ
I feel good
ตายเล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 ย
คิวอยู่ข้างในคนเดียว
แต่ขึ้นเลยไหม เอ้ยเอ้ยเลิฟกูร้อนอ่ะ
เฮ้ย อะไรวะ
เอาแบตหมดแบตหมด
เอามีแบตหมดด้วยเหรอ ตัดมาที่คิวเฮียตัดมาที่คิวทำงานอยู่เฮ้ยเรียกกูตัดภาพมากลับไปสองตัวเฮียเนี่ยคืออะไร
ลมตีหน้า
ไอ้โอ๊ตไปไหนเนี่ยไอ้ดูโอ๊ตดิ
วะเนี่ย ไปทำงานดิมึงทำงานช่วยมันหน่อย
โอ้ล่ะ
เฮ้ยตีตีตีเอ้ยเอ้ย เฮ้ยช่วยมันหน่อยช่วยมันหน่อยไหนวะ เฮ้ยเลย
เลิฟ
อะไรอ่ะ
เอ้ย
กูเจอใครไม่รู้อ่ะ
เอ้ย เอ้ย
ฮะ
เอ้ยอืม
เอ้ยแมงมุมแมงมุม
เออไอ้คอสหนีไอ้คอสไม่เชื่อเพื่อนเหรอเอ้ยเอ้
ต่อยต่อยต่อย
นี่
ย
เฮ้ยอย่าต่อยกูอย่าต่อยกู
กูมึงต้องขอบคุณกู มึงต้องขอบคุณกูเนี่ย
เดี๋ยวตายแล้วดิขอบคุณเฮียมึงต่อยกูเมื่อกี้นี่มึงไม่ได้ต่อยใส่กูเลย
เอาใจปอบผมกูอ่ะ
เฮ้ยเป่าไปมุมดิ
เด็กกูชื่นใจแล้ว
เพื่อนชื่นใจกูก็ชุ่มคอ
นั่นดิ
อ่ามีเสียงกูเพื่อนมามา
อ้าวกูอยู่ตามนี้อะไรอ่ะ อยู่ตามนี้
เจอเสียงเดียวกันผีจะฟันฟาดหรือเปล่า
เสียงกูเลยวะเสียงกูอะไร
กูเสียงกู
ไอ้ไฟอะไรสว่างสว่าง ข้างหน้าเอ้ยเพื่อน
เฮ้ย สโต๊กเกอร์เรียบร้อย
โอ้
เรียบร้อยไอ้คอสไปละไอ้คอสไม่สนนี่
ไฟไฟอะไรข้างหน้าไฟอะไรข้างหน้า
มึงก็ไม่บอกว่าผีเนาะจะมาถามไฟแรงหน้าไอ้เหี้ยเอาล่ะดึงตัวไอ้คอสกลับละ
เพื่อนมึงตีกันนะ
ไฟอะไรข้างหน้า
ไอ้ของกูยังไม่ได้ไปเอาเลย
มัน มันเออว่ะยังยังยังไม่ได้ยังไม่ได้นี่ปิดประตูเฉยเบาหน่อยนะเบาหน่อยกูว่าน่าจะมีตัวอะไรเกิด
แปลกรอบนี้ไม่ค่อยมีตัวอะไรเกิด มันอยู่ข้างนอกนะ
เหี้ยแหลกว่ะ
แหลกเหมือนกันใช่ไหมแต่ก็ไม่ได้แหลกมากนะรอบนี้
กูกูดูในกล้องคือแบบไอคิวโดนลากไปแล้ว
ใช่มันไปแล้ว
เย้ ไงทุกคน
อ่าฮะ
ไปข้างหน้าเฮีย กูเลยชัดเลย
<laughs> ไอ้คอสทักแม่งไอ้แสงอะไรไอ้แสงไฟอะไรข้างหน้าแสงไฟคู่ด้วยเฮีย
กูหันไปดูข้างหลังเนี่ยแล้วกูหันกลับมาดูจอมอนิเตอร์ไอคิวโดนลากไปแล้ว
<laughs> ซื้อวอดิซื้อวอมาไว้ดิ
กูเห็นแล้วดวงตา
จะหันไปดูหลังจ้ะ
อ้าวเพื่อนหายไปไหนหมดวะ
มึงแอบอะไรวะเพื่อน โอ้ยเฮียโอ๊ตมาไงเนี่ยไอ้สัตว์
เอากูก็ตามหลังมา
เขาก็ตามหลังมึงมา
มึงนำหน้าหน่อยดิมึงนำหน้าหน่อยดิ
ขอไปพูดตามพี่แล้วกัน อะไร
เรียบร้อย
พูดมาก
อ้าวใครวะ
พูดมากปากปิด
<laughs> ไอ้เหี้ยคอสเหรอ
ไปเอ้ย
ไอ้คอสตาย
เอาปิดปิดอย่าปิดอย่าปิดอย่าปิด
อุ้ย
เป็นไงล่ะไอ้เหี้ย
มาเป็นกระโดนเลย
ตัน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 
อ้าวตัน
จำไว้
เฮ้ย
อุ้ยของอ้าว เราจะปิดประตูโว้ย
เดี๋ยวระวังหัว ทางมันยาวไปหน่อยเอาของไว้ก่อน
โอเค ไม่น่าเลยคอสเอ้ย พี่ยังไม่ออกมากันเลยเนี่ย ลืมไปมีกับดัก อุ้ยแหลกแหลกแหลก
อะไร blocking อยู่เนาะ
ไอ้คอสเหรอ อะไร
เรียบร้อย
อ้าวใครวะ
พูดมากปากปิด
ไม่น่าใช่ละ ไอ้เริ่มมาละ
ความเป็นสู่เดียว ใครอ่ะเมื่อกี้เนี่ย
นี่โอ๊ตเองโอ๊ตเองกูเจอไอ้คอสอยู่ข้างในเฮีย <laughs> กูเลยวิ่งออกมา
เอาเอาเอาโอมมาด้วย
ถามกูค้อนเหรอค้อนพ่อกูตายคนแรกเลยควาย
มือโว้วิ่งทุกคนเอาเมื่อกี้
นั่นแหละเสียนั่น
มือโว้
เหี้ย
เลย
วิ่งเลย
เลยอ่ะ จำได้ขึ้นใจเลยว่าไอ้คอสตายแล้วกูไม่ได้ลืมอ่ะ
แต่กูลืมไง
เดี๋ยวเดี๋ยวใช้ให้ดูเดี๋ยวใช้ให้ดู มันมันจะสะดวกสบายมากเลยเว้ย
ไหน
ผมเหลืองนะ
คือปกติเราจะต้องวิ่ง ใช่ไหม
ใช่
อันนี้มันเป็น warp เข้าเราสามารถ warp เข้าไปหน้าประตูหลักได้เลยโคตรดีอ่ะกูบอกเลย
โคตรดีบอกเลย ของดีอ่ะ
ไปยืนในในแท่น warp เหลืองๆอ่ะ
มันเบียดอะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอคิวก่อน
อ่าสองคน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 ไป
ไต่กูทำไมเนี่ย
ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวเข้าไปพร้อมกัน เข้าไปพร้อมกันหมดเลยเดี๋ยวเข้าไปพร้อมกันหมดเลยเอามาหนึ่ง
ไหนลองสิ
กูเดี๋ยวกูไม่ได้ของไปไง
สองสาม
อ๊อบเฮ้ย ชิบ เข้ามาก็เจอของเลยถือว่าดี นี่อะไรวะเนี่ย อุ้ยของเยอะ
ของเยอะไหม
เยอะมาก เต็มมือละ
ยอดเยี่ยม ไอโอมชีตไอโอมเป็นไงบ้างนะตอนนี้
มันอยู่ไหนอะ ของเต็มมือ นั่นใคร
เป็นไงสะดวกสบายปะ
สบายมาก
เฮ้ยทำไมโอม
พอ
โอมรอดออกมาได้ปะ ปักเข้าเลย
แบบไม่ต้องไม่ต้องเดินเลย
วาร์ปมาคือเจอของกองอยู่ตั้งหน้าแล้วอ่ะ โคตรดี
ใช่มันจะว้าไปหาตรงที่มีของตลอดเลย
เออ
ใช่ ดีมาก
คือของของดีจัดเลยเดี๋ยวรอบหน้าเอาใหม่
โอเค
เอาหน้าใหม่
แต่ว่า
<laughs>
ลึกลับซับซ้อนอย่างวะ
นั่นดิ พยายามจำทางไม่รู้จะจำได้หรือเปล่า
ประตูประตูเต็มไปหมดมึงอยู่ข้างบนกันใช่ไหม
ใช่ เอาได้ของแล้ว
ข้างบนข้างบน
วะ มึงข้างล่างวะ
เอาอันนี้ไป
ไม่ถือเองวะ
ว่าแหลกแหลกแหลก
เหมือนมันโหลดมอนสักอย่าง
แหลกโหลดผีแหละ
โหลดผีโหลดผี
ผีจริงด้วย ถามเลย ไปไหนแล้ว
ไหนอะ
นี่ไง
ตีตีตี
เด็กแม่ ถอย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 
ถอยอยู่ถอยอยู่ <laughs> เอ้ย
เออแล้วใครปัดดับไฟวะ
เอาไฟดับ
ใครดับไฟ
นี่หว่า ใครมันดับไฟวะ
เฮ้ยใครอ่ะ
มีคนเดินในความมืด คอน
ใครดับไฟสวิตช์ไฟเหรอ
ถ้าปิด นี่ไงทวิตไฟ ไอ้คอนเราปิด ต้องการความตื่นเต้น
ไอ้คุย เฮ้ยกูได้ยินเสียง ตัวอะไรวะ
แมงมุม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 
ว้า
ปิดหาพ่อมึงอ่ะ
ต่อยแม่งต่อยแม่งต่อยแม่งอือต่อย
ต่อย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 
อ๋อ
มาเอา มาเดี๋ยวต่อยเอื้อ ลมมัน
เวลาต่อยต่อยแม่ง ต่อยแม่
ตายละ
ง
ลืมไปว่าเลือดน้อย
วับศพออกมาแล้ว
ลืมไปว่าเลือดน้อยขอโทษ เห็นเพื่อนเพื่อนปลุกใจไงต่อยแม่งเลยไหมเออก็เลยต่อยเลยแม่งปลุกใจกันดีแล้ว
กลับแล้ว
ลืมเลือดตัวเอง
คอนตัวมึงแดงยัง
นะ
ตัวมึงแดงยัง
ฮะ ยังยังกูยังดำปีเลย
กูโดนกูโดนกัดตัวทีเดียวแดงเลยเฮียกูจะตายแล้วโดนทีเดียวกูตายเลยแหละ
กูยังไม่ตายเลยกูยังไม่โดนเลยกูอยู่ข้างหลังไง
โอ้โหแม่งมุม แมงมุมตอดโคตรแรงเลยว่ะ
กูตกตายเลยโดนผิดที่
กูนึกว่ามันจะ ตีกูสักแบบสองสามทีตายเหี้ยกูโดนอีกทีเดียวกูตายแล้วเนี่ย
มันกัดแรง
ไอ้เหี้ยกู
โอ้โห
ขนาดนั้นเหรอวะ
ใครไม่รู้ไอโอ๊ตป่ะวะที่โดนทีเดียวแตกเลย
โอ้
ไอ้ว่าตายแล้วเหรอ
ไอโอ๊ตหรือใครวะไอ้เหี้ย
โอ้โห
ก็มึงต่อยกูต้นเกมมึงจำได้อะไรคอสไอ้เหี้ยเลือดกูน้อยๆเนี่ย
เกือบกูเกือบพามึงลงน้ำแล้ว
เหี้ยเลือดกูน้อยอย่าตายหามึงต่อยกูต้นเกมไอ้สัส
อ๋อติด นะ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
คอนเทนต์เหรอ
อ้าว
เฮ้ยอะไรวะ
เรียบร้อย เรียบร้อย
อะไร ไอ้เหี้ย
เออ
เฮ้ย
ก็
เรียบร้อยไอ้คอสไอ้คอสอุ้ย
ยังยังยัง
ไอ้คนมึงรอดได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยคอสแม่งไม่น่ารอดนะเมื่อกี้กูบอกเลย
ยัง
มันเข้าไม่ได้มันเข้าไม่ได้ตอนนี้มันเข้าไม่ได้ไอ้ที่มึงรอดได้ไงวะ
ไอ้คอสไม่น่ารอดนะเมื่อกี้พูดอยู่ข้างนอก
กูก็ไม่รู้เหมือนกันวะ
กูว่าทำไมจอมันมัวมัววะอ้าวไอโอมตาย
อันนี้ก็ตายตายหมดเลย
ไอ้ผม
เอานี่กันหมดเลยเอา
ก็ดูดิเห็นอะไรแดงๆปะล่ะอะไรแดงๆอยู่ข้างหน้าปะล่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อ่า ไอ้เลิฟมึงดูดีๆนะ
ไปไปไป
มึง warp ดีๆนะมึงไป warp ผีมาด้วยไม่รู้นะ
เฮ้ย
เฮ้ยถ้ามันเดินถ้ามันเดินค่อยว่ากันอ๋อเป็นไงบ้างเพื่อนทุกคน
ว่า
เพื่อนทุกคนโดนอะไรกันครับ
ไป
แมงมุมกัดทีเดียวตาย
เออทุกคนเป็นอะไรกันหรือเปล่า
วิ่งใส่แมงมุมเลยกูนึกว่าลืมไปว่าเลือดตัวเองน้อย
อ่าผมผมโดดผมโดดไม่ถึงฮะ
<laughs>
ไอ้ไอ้ยี่ที่โดดไม่ถึง
โดดโดดโดดไม่ถึงฮะแรงไม่มี แรงไม่มี
อีกคนนึงใครอีกคนนึงเป็นไรเอ่ยอีกคนนึงเป็นไรเอ่ย
ขาอ่อนเลยเราอ่ะ
ผมคอนเทนต์ไงเมื่อกี้
แป๊บเดียวคือกูเปิดไปเจอตอนมันตายพอดีเลยนะ
เอาไปฟาดตอนมันยังไม่แปลงร่างแล้วแปลงร่างใส่
ใช่ใช่ใช่เอาคอนเทนต์หน่อยวะ
เย้
เฮียเฮียคอนเทนต์นี่แบบ